ตลาดแดงเดือด สวนทางสถาบัน BOA ไฟเขียวลุยคริปโต จับตาจุดชี้ชะตา BTC สัญญาณเตือนภัยดังลั่น ตลาดคริปโตเปิดเช้าวันใหม่ด้วยความหวาดระแวง ดัชนี Fear and Greed ดิ่งสู่ระดับ สี่สิบสอง สะท้อนความกังวลของนักลงทุน ขณะที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Bank of America กลับส่งสัญญาณเข้าลงทุนเต็มกำลัง หนึ่ง. สถาบันไม่สนตลาดผันผวน Bank of America หรือ BOA สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ด้วยการประกาศแนะนำให้ลูกค้าจัดสรรพอร์ตลงทุนในคริปโตได้สูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์อย่างเป็นทางการ สวนทางกับ Riot Platforms บริษัทขุดยักษ์ใหญ่ที่เทขาย BTC มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อระดมทุนขยายธุรกิจด้าน AI สอง. BTC ยืนบนเส้นด้าย ราคา Bitcoin เคลื่อนไหวผันผวนหนักบริเวณ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท โดยมีแนวรับสำคัญที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หากหลุดแนวนี้อาจร่วงลงไปทดสอบ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้ แต่มุมมองผู้เชี่ยวชาญยังเชื่อว่า BTC มีโอกาสพุ่งสู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หากเม็ดเงินจากกองทุน อี ที เอฟ ยังไหลเข้าไม่หยุด สาม. Altcoin วิ่งเดือด XRP ราคาพุ่งขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ตอบรับความหวังเชิงบวกจากกฎหมาย Clarity Act ด้าน Solana หรือ SOL เตรียมอัปเกรดครั้งสำคัญเพื่อเพิ่มความเร็วธุรกรรมเหลือเพียง ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิวินาที ส่วน Ethereum หรือ ETH ยังคงแกว่งตัวในกรอบ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน ดอลลาร์ แต่เริ่มเห็นสัญญาณสะสมของกลุ่มวาฬ สี่. ปัจจัยนอกต้องจับตา ขณะนี้ตลาดกำลังรอความชัดเจนจากกฎหมาย Clarity Act of สองพันยี่สิบห้า ที่จะปลดล็อกเม็ดเงินสถาบันมหาศาลเข้าสู่ BTC ETH SOL และ XRP ควบคู่ไปกับการจับตานโยบายเศรษฐกิจ และทิศทางดอกเบี้ยจาก FED ภาพรวมตลาดตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับช่วงพักครึ่งของการแข่งขัน นักลงทุนรายย่อยกำลังรอทิศทางที่ชัดเจนจากกฎหมายและนโยบายการเงิน ขณะที่ผู้เล่นสถาบันรายใหญ่กลับมองเป็นโอกาส และยังคงเดินหน้าเข้าสะสมอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆคิดว่ารายย่อยควรจะ fear หรือจะ follow สถาบันดี คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ ฝากกดไลค์ติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต